สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคือเมืองโบราณจันเสนและพิพิธภัณฑ์จันเสนนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลจันเสนนะคะ สันนิษฐานว่าอยู่ในสมัยทวาราวดีนะคะ เป็นเมืองโบราณนะคะ เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันดูข้างในเลยค่ะ เชิญรับชมค่ะ เชิญเข้าไปรับชมกันข้างในเลยค่ะ หลังจากที่เราได้นมัสการหลวงพ่ออดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้องยุวมัคคุเทศก์นะคะ คอยแนะนำเกี่ยวกับในสถานที่นี้นะคะ เดี๋ยวเชิญติดตามดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำน้องยุวมัคคุเทศก์นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวราวีภูวิชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอร์ค่ะ จากโรงเรียนจันเสนเองสุวรรณอนุสรณ์นะคะ
อยู่ชั้นประถมที่เท่าไหร่คะ
อยู่ม สาม ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องแนะนำพี่หน่อยนะคะ เพราะว่าพี่เคยมาแต่พี่ไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับจุดนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ที่ถูกขยายขึ้นนะคะในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ จากภาพถ่ายค่ะจะเห็นได้ว่า มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเมืองโบราณนะคะ เป็นลักษณะกลมมนค่ะ ซึ่งแสดงได้ว่าในสมัยทวารวดีนะคะ ได้มีการสร้างชุมชนในบริเวณนี้ค่ะ ส่วนข้างๆกันนะคะ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ค่ะ แล้วชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าบึงโบราณจันเสนนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วค่ะ จันเสนเริ่มมีการเปลี่ยนไปนะคะ เพราะการคมนาคมทางบกและทางน้ำเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ และได้กลับมาเป็นชุมชนใหม่อีกครั้งนะคะ เมื่อมีการสร้างสถานีรถไฟสายเหนือผ่านนะคะ ในรัชกาลที่ห้าค่ะ
ใช่บึงน้ำข้างหน้าที่พี่เห็นไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ บึงน้ำข้างหน้าที่อยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญจุดค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นพัฒนาการของชุมชนในลุ่มน้ำลพบุรีป่าสักนะคะ ค่ะ อย่างภายในสามตู้นี้นะคะ จะมีอายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปีแล้วนะคะ ค่ะ ตู้แรกนะคะ จะเป็นโบราณวัตถุค่ะที่ถูกฝังรวมกับศพนะคะ ค่ะ อย่างชิ้นแรกค่ะจะเป็นวัวดินเผานะคะ วัวดินเผาจะมีช่องอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งช่องนี้จะเอาไว้ใส่ของเหลวหรือของที่ผู้ตายชอบค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ เป็นแวดินเผาค่ะ แวดินเผานะคะ จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ใช้ในการทอผ้าค่ะ ส่วนชิ้นที่สามนะคะ เป็นหินดูค่ะ หินดูนะคะ จะใช้สำหรับกลึงก้นหม้อนะคะ ให้ได้รูปทรงหรือลักษณะที่ต้องการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนตู้ต่อมานะคะ เป็นเครื่องประดับนะคะ ที่ทำจากเปลือกหอยนะคะ ซึ่งเครื่องประดับพวกนี้เราจะทำจากหอยมือเสือนะคะ ก็จะเช่น กำไลเปลือกหอย สร้อยคอเปลือกหอย และต่างหูเปลือกหอยค่ะ
จากเปลือกหอยทะเลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนตู้ที่สามนะคะ จะเป็นทองแดงและสำริดนะคะ ก็จะเป็นแม่พิมพ์ขวานสำริด ขวานสำริด และขันสำริดค่ะ ค่ะ อย่าเชิญจุดต่อไป จะเป็นการขุดค้นสองครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกค่ะที่บ้านที่เมืองโบราณนะคะ ก็จะขุดค้นเจอโบราณวัตถุหลายชิ้นด้วยกันนะคะ แต่ชิ้นที่สำคัญก็จะเป็นหวีงาช้างนะคะ ส่วนการขุดค้นครั้งที่สองนะคะ ขุดค้นที่บ้านใหม่ชัยมงคลค่ะ ขุดค้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ขุดค้นโดยมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
หวีงาช้างอยู่ตรง
ค่ะจัดแสดงอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูกันนะคะ
ค่ะ นะคะจะเป็นหวีงาช้างค่ะหวีงาช้างนะคะเป็นศิลปะจากทางอินเดียนะคะ มีความกว้างมีความกว้างเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ยาวสิบเอ็ดเซนติเมตรและหนาหกมิลลิเมตรค่ะ ซึ่งมีการแกะสลักสองด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกเป็นรูปหงส์นะคะ ด้านที่สองเป็นม้าและเครื่องราชมงคลค่ะ ซึ่งก็จะแสดงถึงฐานะหรือของ ค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นโครงกระดูกค่ะ โครงกระดูกนี้นะคะถูกขุดค้นในบ้านใหม่ชัยมงคลนะคะ เป็นโครงกระดูกผู้หญิงนะคะ อายุราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ สูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จะพบการมัดตาสังนะคะ บริเวณลำตัวนะคะ เข่าและข้อเท้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงกระดูกยังถูกยังผ่านการตั้งครรภ์มานะคะ ดูได้จากสะโพกเชิงกรานนะคะ ที่มีการขยายใหญ่กว่าปกติค่ะ
ที่แขนนั้นคือกำไลใช่ไหมคะ
กำไลเปลือกหอยค่ะ
กำไลเปลือกหอยที่น้องบอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็จะเป็นเมืองบึงโบราณนะคะ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบึงโบราณจันเสนนั่นเองนะคะ บึงโบราณจันเสนมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีเออพืชขึ้นหลายชนิดด้วยกันนะคะ เช่น ดอกบัว ใบบัว สาหร่าย และต้นปลือนะคะ ซึ่งพืชเหล่านี้นะคะเราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ด้วยกันหลายด้านนะคะ เช่น ดอกบัวนะคะ เราจะนำไปไหว้พระค่ะ ใบบัวเราจะนำไปห่ออาหารนะคะ สาหร่ายจะนำไปเป็นอาหารของหมูค่ะ ส่วนต้นปลือนะคะ เราจะนำไปตากให้แห้งนะคะ แล้วทอเป็นเสื่อค่ะ และต่อมานะคะได้สร้างศาลาท่าน้ำแห่งนี้ขึ้นนะคะ เป็นศาลาเป็นศาลาท่าน้ำเสริมเหล็ก เป็นศาลาท่าน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นนะคะ ชั้นแรกยื่นลงไปในน้ำค่ะ ส่วนชั้นที่สองนะคะ เป็นบันไดทางลงค่ะ หน้าบานประดับด้วยพุทธรูปปูนปั้นลายพุทธประวัตินะคะ ซึ่งศาลาท่าน้ำแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ พรรษาค่ะ
เห็นไหมล่ะ มีการเดินไปที่ต้นมาไหว้
สวัสดีค่ะคุณลุง จะมาสอบถามคุณลุงว่าคุณลุงได้มาเที่ยวเมืองโบราณจันเสนนี้บ่อยไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นมาเนื่องในงานวันหยุดกับเทศกาลนะครับ ก็พอดีมาเยี่ยมน้องสาวแล้วก็ แวะมาสถาน โบราณสถานพิพิธภัณฑ์นี่ก็ มาแล้วก็รู้สึกสบายใจ ครับมีของเก่าๆดีเข้าไปในนี้ครับ
ค่ะ แล้วคุณลุงมาที่นี่แล้วคุณลุงได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ก็ได้ความรู้ก็ว่าบุคคลสมัยก่อนก็ประกอบแหล่งหากิน ก็มีพวกเครื่องมือโบราณพวกไอ้สิ่งต่างๆ ที่ดำรงชีพ ในการดำรงชีพ ชีวิตของ มนุษย์สมัยก่อนนะครับอะไร
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็ดีใจที่ น้องๆได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ ของชุมชนจันเสน ก็คงจะแปลกใจว่าเอ๊ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั้นสร้างขึ้นมาด้วยงบอะไรเอ่ยไม่ใช่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั้น สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาของชุมชนเองนะโดยใช้งบประมาณคร่าวๆประมาณสี่สิบกว่าล้านบาทนะโดย การดำริของหลวงพ่อโอ ในเมื่อสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จนะ ก็ได้มีหน่วยงานต่างๆนะเข้ามา ช่วย ในการที่จะจัดสร้าง สิ่งของวัตถุโบราณที่มีอยู่ในท้องถิ่น นะซึ่งวัตถุโบราณ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้น เราถือว่าเป็น สิ่งของที่เกิดขึ้นในสมัยทวารวดีและก็เป็นสมัยที่ เกิดขึ้นในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและลุ่มแม่น้ำป่าสัก
เป็นไงบ้างคะที่ได้รับความรู้แล้วก็ความสวยงามของเมืองโบราณจันเสนแห่งนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ไว้สำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราด้วยนะคะเป็นการสวัสดีค่ะ